ครับมันครับนี่คือสรีระสังขารนะครับ หลวงพ่อแดงวัดควนนางพิมพ์นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมากราบท่านนะครับสรีระสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะในศาลาวัดนะครับของวัดควนนางพิมพ์นะครับ วัดควนนางพิมพ์นะครับ อดีตเจ้าวาดนะครับ หลวงพ่อแดงวัดควนนางพิมพ์ ท่านเก่งนะครับ เก่งมากมีวิชาอาคมเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ปัจจุบันลูกศิษย์ท่านนะครับท่านดิษนะครับ อาจารย์ดิษเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็คือลูกศิษย์ของท่านนะครับ ผมได้รับการถ่ายทอดเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยนะครับ จากปากของท่านเองเลยนะครับ ท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนะได้เล่าสู่กันฟัง แล้วก็บอกประสบการณ์ แล้วก็เรื่องราวต่างๆ มากมายนะเพื่อนๆมาดูสถาปัตยกรรมนะครับของศาลานะครับศาลาไม้นะครับ หลังนี้หลังเก่านะผมไม่แน่ใจว่าสร้างตอนปีพศอะไรนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาข้อมูลให้ดูนะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกันก่อน โชคดีนะครับ วันนี้ผมมานะครับเป็นวันพระนะ เป็นวันอาทิตย์วันที่1สิงหาพอดีเลยตรงกับวันพระ แล้วก็เมื่อกี้มีชาวบ้านนะครับ ก็มาทำบุญเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ก็ไปอยู่ที่ศาลาแล้วนะครับ ให้พระกำลังฉันเพลอยู่นะครับนี่มาดูกันนะครับเพื่อนดูอาคารเก่ามากเลยครับนะครับ เห็นแล้วนึกถึงหนังผีเรื่องนึงไหมหนังผีเรื่องนางนาคอะครับ <laughs> นะครับ เป็น location ที่น่าจะมาถ่ายหนังมากเลยเพื่อนดูเห็นไหมครับ เป็นการฉลุไม้นะครับ แล้วก็เป็นรูปพระนะครับ เป็นรูปพระนะครับ เป็นศาลาเก่ามากๆนะครับ พระประธานเป็นสร้างด้วยน่าจะเป็นปูนนะครับ เป็นปูนนะปูนปั้นนะครับนี่หน้าพระประธานนะครับศาลาไม้เสาไม้เก่ามากๆเลยนะครับเพื่อนครับผุพังไปเยอะมากเลยนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าจะบูรณะเมื่อไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดมีบุญบอกบุญกันมีกิจกรรมดีๆ ก็เดี๋ยวจะไปบอกกันนะครับมีนะครับ เผื่อว่าทางวัดเขาต้องการบูรณะซ่อมแซมนะครับศาลาเก่าแก่เพื่อนครับมาดูรูปปั้นนะครับ แม่นางพิมพ์นะครับที่มาที่เป็นผู้สร้างวัดนะครับ แม่นางพิมพ์นะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมากราบนะครับ มาขอพรแม่นางพิมพ์นะวันนี้วันที่1พอดีเลยขอให้ถูกหวยรวยหุ้นกันแล้วกันนะครับแม่นางพิมพ์ครับนะครับ นี่เป็นแม่นางพิมพ์เป็นรูปปั้นเป็นปูนนะครับ ลักษณะเป็นปูนนะครับว่ากันว่านะครับตามตำนานนะครับ ว่าเป็นผู้สร้างนะครับ เป็นผู้สร้างวัดแห่งนี้นะครับสร้างวัดแห่งนี้คือ แล้วก็มีชื่อว่าวัดควนนางพิมพ์นะครับ สร้างบนที่สูงนะตรงนี้ลักษณะเป็นควนนะครับ นี่คือรูปปั้นรูปเหมือนท่านนะครับ เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เคยมีชาวบ้านนะครับ มาขอพรนะครับ มาบนบานศาลกล่าวนะครับ เรื่องต่างๆ แล้วก็สำเร็จสมปรารถนาก็มีอาจจะมีมาแก้บนนะครับ ด้วยของไหว้ต่างๆนะครับ อย่างเช่นเนี่ยครับ อย่างที่เห็นในรูปนะอย่างที่เขาลูกขออนุญาตนะครับ แม่นางพิมพ์นะลูกขอถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตนำเสนอเรื่องราวของแม่นางพิมพ์แล้วก็วัดนะครับ ประวัติวัดประวัติอาจารย์แดงนะครับ ขอถ่ายรูปอัดวิดีโอนะครับ เพื่อไปนำเสนอนะ นะครับ มาถ่าย เดี๋ยวเอา น้ำอบไปนั่นมา เอ้ย ขออนุญาตแม่นางพิมพ์นะครับ ทองหน่อยนะครับ เป็นปูนนะครับเป็นรูปปั้นรูปด้วยปูนนะครับ ขออนุญาตแม่นางพิมพ์นะครับขอปิดทอง ให้แม่นะครับ เป็นปูนดูสิลักษณะนะครับ มีความสวยงามมากๆเลยนะครับคุณแม่ของเรา เนี่ยครับ นะก็มีชาวบ้านมาบนบานศาลกล่าวเยอะมากมายนะครับ เอานั่นติดได้ยัง ไปเดี๋ยวติดเลย อันนี้ก็พาแอดมินมาด้วยนะครับ แอดมินมาบนบานศาลกล่าว คือจะอยู่ในตำนานนะครับตำนาน พระนางเลือดขาวนะครับ มีตำนานที่เชื่อมโยงกันแหละผมว่านะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ทีหลังนะครับ <laughs> แม่นางพิมพ์เป็น ผู้ สร้างวัดไว้นะครับเมื่อก่อนนะครับคนที่ มีบุญญาธิการทั้งหลายนะครับเขาไม่ได้แข่งกัน สร้างตึกสร้างเมืองเหมือนสมัยนี้นะคนที่เขามีกำลังหรือว่า เขามีความพร้อมเขาสร้างวัดนะครับคนเมื่อสมัยก่อนเขาสร้างวัดเขาแข่งกันสร้างบุญสร้างวาสนาสร้างวัดนะครับไม่ได้สร้างตึกสร้างอาคารหรือสร้าง สิ่งปลูกสร้างใหญ่โตเหมือนคนสมัยนี้เหมือนคนรวยสมัยนี้นะครับสมัยก่อนเขาสร้างวัดสร้างวานะครับ ให้คนได้มา บูชานะครับให้คนได้ที่อยู่ในพุทธศาสนานะครับได้มีพุทธบูชานะครับ อันนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวนะครับ ยินดีเลยนะ มาไม่ไกลนะครับ บรรยากาศ วัดโดยรอบนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างถาวรวัตถุนะ ตรงนั้นน่าจะเป็น อะไรเอ่ยนี่เป็นอุโบสถนะ เป็นอุโบสถนะครับ ข้างหลังนั้นเป็นอะไร เป็นน่าจะเป็น ศาลาเป็น นะข้างหลังก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ บรรยากาศวัดนี้แบบเงียบสงบแล้วก็ โบราณโบราณมากๆครับเพื่อนครับ <laughs> เพื่อนดูลายอิฐลายกระเบื้องนะเนี่ย ลายกระเบื้องปูพื้นสมัยก่อนนะครับเนี่ยโบราณวินเทจจริง ๆ เลยนะครับ โบราณมากๆเลย เห็นไหมครับ นะครับ เสา ไม้ ลายกระเบื้องเพื่อนดูนะครับเป็นแบบเก่าโบราณนะครับ พ่อแดงมีการทำเหรียญด้วยนะสร้างเหรียญไว้ปี23นะรู้สึกว่า ปี23นะครับ นี่วิถีชาวบ้านนะครับ ก็ เป็นอย่างนี้อยู่นะครับ ลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานก็ยังมาเล่นวิ่งเล่นอยู่ในวัดนะครับ เป็นสถานที่ที่ โล่งสบายร่มเย็นนะครับ ก็เป็นที่พึ่งของชาวบ้านอยู่ นะครับยังเห็นยังพอมีชาวบ้าน มานะครับ มาทำบุญนะถึงวันพระ ก็มาทำบุญกันนะครับบ้างก็ลูกหลานมาเล่นนะครับ นี่คือวิถีชาวบ้านจริง ๆ นะครับ ของ คนพัทลุงหรือว่าคน ที่อยู่ เรียกได้ง่ายๆว่าเนี่ยคนบ้านนอกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ วิถีชาวบ้านที่มีความสุขนะครับร่มเย็นมากๆนะครับ อยู่กับวัดอยู่กับวานะครับ ไม่วุ่นวาย นะครับ เดินไป นี่เป็นรูปเหมือนท่านนะครับ รูปเหมือนพ่อแดง นี่นะครับ รูปเหมือนพ่อแดง นะครับ ข้างหลังเป็นสรีระสังขารนะครับ ข้างหลังเป็นสรีระสังขารนะ